วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ประธานกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา เป็นประธานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบหก และงานเกียรติยศจักรดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้แทนศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารเข้าร่วมงาน ณ โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ มีพิธีที่สำคัญประกอบด้วย พิธีวางพานพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า พิธีวางพวงมาลาอนุสรณ์สถานโรงเรียนเตรียมทหารของผู้แทนศิษย์เก่าทุกรุ่น พิธีแสดงมุทิตาจิตแด่อดีตผู้บังคับบัญชาและครูอาจารย์ พิธีมอบรางวัลจากดาวสดุดี และพิธีมอบรางวัลเกียรติยศจากดาว แก่ศิษย์เก่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเกียรติยศจากดาวถือเป็นรางวัลแห่งการเชิดชูและยกย่องศิษย์เก่านักเรียนเตรียมทหารที่มีความรู้ความสามารถ และได้อุทิศกำลังกายกำลังความคิด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน และสร้างเกียรติยศชื่อเสียงให้แก่สถาบัน โดยในปีนี้มีศิษย์เก่านักเรียนเตรียมทหารที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวดังนี้ รายชื่อศิษย์เก่าเตรียมทหารที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ท่าน หนึ่ง พลเอกเจริญชัยหินเทา นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสาม ผู้บัญชาการทหารบก สอง พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสาม ผู้บัญชาการทหารเรือ สาม พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุล นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ผู้บัญชาการทหารอากาศ สี่ พลอากาศตรีอมรชมเชย นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด เลขาธิการคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ รายชื่อศิษย์เก่านักเรียนเตรียมทหารที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยการสรรหาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด ท่าน หนึ่ง พลเอกยศนันท์หร่ายเจริญ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบหก สาขาพัฒนาสังคม สอง พลเรือเอกพิเชษฐ์ตานะเศรษฐ์ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบแปด สาขาพัฒนาสังคม สาม พลเอกสุรใจจิตแจ้ง นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเก้า สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ สี่ พลอากาศโทธนพันธ์หร่ายเจริญ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้า พลเอกสุรพลเจรนัย นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ สาขาการทหาร หก พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสอง สาขาการทหาร เจ็ด พลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเก้า สาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ แปด พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สามสิบสาม สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม รายชื่อผู้แทนรับรางวัลจากดาวสดุดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรายชื่อศิษย์เก่าเตรียมทหารที่ได้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ หนึ่ง พลเรือเอกพลวัฒน์ศิโรดม ผู้รับรางวัลแทนนาวาตรีพลรัตน์ศิโรดม นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ห้าสิบ เกี่ยวข้องเป็นคุณพ่อ สอง คุณอนุวัฒน์อินทชัย ผู้รับรางวัลแทนเรืออากาศเอกสุภกิจอินทชัย นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ห้าสิบสอง เกี่ยวข้องเป็นคุณพ่อ สาม คุณกุลนาถกำลังดี ผู้รับรางวัลแทนนักเรียนนายร้อยภูวนัยกำลังดี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบเอ็ด เกี่ยวข้องเป็นคุณแม่ การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างศิษย์เก่านักเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น และเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่น ที่จะได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว รวมถึงศิษย์เก่าที่ได้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทั้งนี้โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ถือเป็นสถาบันที่สร้างและหล่อหลอมนักเรียนเตรียมทหารให้มีความพร้อม ทั้งจิตวิญญาณ ทัศนคติที่ดีของความเป็นทหารตำรวจ พร้อมเป็นกำลังที่สำคัญของกองทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการรักษาความมั่นคงและพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคงสืบไป